เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าความตั้งใจของรัฐบาลคือการเร่งแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการเข้าไปแก้ที่ต้นตอหรือฐานรากโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาในสามกลุ่มใหญ่นั่นคือป่าน้ำคนที่ถือเป็นหัวใจและร่างกายของประเทศนี้ค่ะ วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาร่วมสนทนาในตอนพิเศษเพื่อตอกย้ำให้เห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนจากโครงการสำคัญที่รัฐบาลดำเนินการและถือเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลนี้
ในฐานะของประสบนิกรชาวไทยตัวท่านนายกเองก่อนหน้านี้เราเป็น part ใน part ของนักธุรกิจแล้ววันหนึ่งอะค่ะเรามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ติดตามตอนที่เป็น part ของนักธุรกิจเราก็เห็นโครงการพระราชดำริต่างๆมากมายเลยค่ะ
ครับ
แต่พอมาเป็นในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จริงได้เห็นโครงการพระราชดำริจริงท่านนายกเห็นอะไรที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นคะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับความลึกในการทำงานนะถ้าเกิดเราเป็นเอกชนหรือเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเราติดตามข่าวนะครับอย่างเช่นตอนสองทุ่มอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็ได้ทราบแต่ว่ามีโครงการอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่เราลงลงพื้นที่จริงๆลงลงไปในฐานะนายกรัฐมนตรีไปพร้อมองค์คาพยพที่มีหลากหลายหน่วยงานเนี่ย ได้มีการ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการพระราชดำรินั้นๆเนี่ยได้มีการนำเสนอในเชิงลึก
ค่ะ
และทำให้เราทราบถึงว่าความยากลำบากหรือว่าความที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็ใส่เงินลงไปเนี่ยมีมาก นะครับและผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในเชิงบวก นะครับในไม่ว่าเป็นเรื่องของปากท้องไม่เรื่องการเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรืออีมันมีการเปลี่ยน จากเรื่องที่ทำให้แบบไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมาเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย ในแง่ของการวิธีการวิถีชีวิตในการทำกินเนี่ยก็ได้เห็นชัดขึ้นนะครับ
อืม การได้เห็นชัดขึ้นโครงการพระราชดำริต่างๆเนี่ยก่อเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประสบนิกรชาวไทยในส่วนของภาครัฐเองเราก็มีเป้าหมายที่สำคัญคือการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแต่หลักของการแก้ไขปัญหาค่ะท่านนายกคะมันมีหลายหลักด้วยกันแต่สิ่งที่รัฐบาลได้นำมานั่นก็คือแนวทางของโครงการที่เรียกว่าป่าน้ำและคน
ครับ
ในตรงจุดนี้เองค่ะที่มาของโครงการนี้มาได้ยังไงคะ
ผมว่าพระองค์ท่านได้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าแล้วเนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงเสด็จลงพื้นที่เยอะมากนะครับเช่นเดียวกันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเองเนี่ยก็ท่านมีทรงมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในพื้นที่ที่อาจจะมีความลำบากนะครับที่อยู่ไกลความเจริญ
ค่ะ
นะครับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เพราะฉะนั้นพวกประชาชน ประสบนิกรเนี่ยก็ต้องพึ่งเรื่องของการเกษตรค่อนข้างจะเยอะ นะครับไม่ใช่แค่ ทำมาหากินอย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องของการประกอบอาชีพด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำนะครับเรื่องของการที่ไม่ลุกล้ำป่า นะครับเรื่องเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคนก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าเป็นระบบสาธารณสุขการศึกษาต่างๆเนี่ยก็สามารถร้อยเรื่องให้เป็นเรื่องเดียวกันสามารถทำให้พี่น้องประสบนิกรมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าในทุกๆมิติ
ค่ะ อื
นะครับ
ม ในปิติอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานไว้ พระองค์เนี่ยก็เคยรับสั่งที่บอกว่าทั้งป่าทั้งน้ำล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติ หากไม่มีป่าไม่มีต้นน้ำที่สำคัญ มนุษย์เราอยู่ไม่ได้
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงได้พระราชทานสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์มากมายให้กับประสบนิกรชาวไทย ในหลวงรัชกาลที่สิบก็ทรงสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดนำมาซึ่งโครงการเฉลิมพระเกียรติของทางภาครัฐเองด้วย เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ทางภาครัฐเองเราจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติถูกต้องไหมคะ
เนื่องในโอกาสที่เป็นปีมหามงคลเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีนี้เนี่ยก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ พวกเราเองในฐานะประสงค์นิกรเนี่ยร่วมกันเฉลิมฉลองในปีมหามงคลนะครับโดยที่เราจะน้อมนำ
ค่ะ
โครงการพระราชดำริต่างๆที่ท่านทำเกี่ยวกับเรื่องดินกับเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องคน
ค่ะ
นะครับมาบรรจุเข้าไปใน โครงการที่เราจัดทำขึ้นมานะครับโดยที่ทางรัฐบาลเองร่วมกับภาคเอกชนองค์กรต่างๆได้มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการคัดเลือกกว่าหกร้อยโครงการมาเป็นสิบโครงการหลักนะครับแต่ไม่ใช่แบบเขาหกร้อยหรือสิบนะครับอีกห้าร้อยกว่าโครงการก็ยังทำอยู่นะครับแต่เรามีโครงการหลักประมาณสิบโครงการนะครับซึ่งทุกอย่างก็อยู่ร่วมกับเรื่องของป่าน้ำคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ป่าน้ำคน ดังนั้นขอลงรายละเอียดในแต่ละโครงการนิดหนึ่งค่ะว่าอายังในส่วนของป่าก่อน
ครับของตลาดใช่ครับครับ ครับ
เห็นบอกว่ามีโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนและ Pocket Park เจ็ดสิบสอง แห่งด้วย
ครับ
ค่ะ
บึงหนองบอนเนี่ยจริงแล้วก็ถ้าเกิดไปดูในแผนที่ที่อยู่ในกทมเนี่ยก็อยู่ติดกับสวนหลวงรเก้า นะครับบึงหนองบอนเองก็มีพื้นที่หลายร้อยไร่นะครับมีบึงอยู่แล้วนะครับ แล้วรัฐบาลเองก็ไปสำรวจมานะครับเราก็อยากให้มีพัฒนาให้เป็นให้เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่อันหนึ่งนะครับ คณะรัฐมนตรีหลายท่านรวมทั้งตัวผมเองก็ลงไปในพื้นที่ดูนะครับมีต้นไม้ที่ดีนะครับมีสระน้ำที่ใหญ่ นะพร้อมในการพัฒนาให้เป็นศูนย์สุขภาพได้นะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็น park ที่ใหญ่ที่สุดในเจ็ดสิบสอง park ที่จะทำ
อืม ค่ะ
นะครับแต่บางพื้นที่ก็อาจจะเป็นแค่ไร่เดียวหรือแค่สองงานแต่อยู่ตามพื้นที่ที่มีความแออัดสูงนะครับการที่เรามีพื้นที่เหล่านี้ให้เป็นเหมือนกับที่พักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงซึ่งปัจจุบันนี้ที่อยู่อาศัยก็มีความแคบๆก็เป็นที่ผ่อนคลายได้เป็นที่ออกกำลังกายอาจจะมี
ค่ะ
สวนสาธารณะเล็กๆหรืออาจจะมีสนามกีฬาเล็กๆเพื่อให้เด็กและเยาวชนหรือว่าประชาชนทั่วไปได้มีการมาออกกำลังกายได้ นะครับ
เป็นสถานที่ที่เติมเต็มความสุข ความสุขในที่นี้เนี่ยนะคะก็คือจากสิ่งแวดล้อมนั่นเองแต่ว่าการจะพัฒนาพื้นที่ได้อะค่ะโอ้โหพื้นที่มันก็ต้องเขียวขจีเช่นเดียวกันเราก็ต้องทำโครงการเฉลิมพระเกียรติที่เป็นลักษณะของการปลูกป่าซึ่งโครงการนั้นก็คือโครงการเจ็ดสิบสองล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่า
ครับ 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 ครับใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องของสภาพแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญนะครับเมื่อเข้าใจว่าเป็นอาทิตย์ที่แล้วสิบวันที่แล้วเรามีการแจกต้นกล้า
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละหน่วยงานต่างๆนะครับก็เอาไปทำกันนะครับเอาไปปลูกในทุกๆจังหวัดของประเทศไทย นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่ามันมีการทำไร่เลื่อนลอยต่างๆเนี่ยซึ่งเราพยายามที่จะแก้ไขตรงนี้นะครับควบคู่กับการเรื่องของการทำมาหากินด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีการตัดป่าไปเราก็จะมีการปลูกปลูกต้นไม้มาทดแทนนะครับทำให้ระบบนิเวศเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรักษาหน้าดินหรือเป็นการที่ทำให้เกิดฝนได้ธรรมชาติขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องแจกต้นกล้าไปปลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาหรือปรับปรุงสวนสาธารณะทำภาคต่างๆหรือแม้กระทั่งปลูกป่าอย่างนี้เนี่ยนะคะผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ประชาชนได้รับในตรงส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมองในภาพกว้างยังไงบ้างนะคะ
ผมว่านอกนอกจากเป็นที่ทำให้ระบบนิเวศสมบูรณ์ยิ่งขึ้นทำให้เกิดการรักษาหน้าดินที่ดีนะครับทำให้ เรามีฝนตกที่ดีพอนะครับอาจจะก่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติขึ้นมาอีกก็ได้ นะครับมีทุกๆมิติไม่จะเป็นมิติของดูแลเรื่องสภาพแวดล้อมหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจก็ตามที
คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นคือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนไม่เพียงเท่านั้นนะคะการมีส่วนร่วมในกิจกรรมข้างต้นล้วนเป็นการทำความดีให้กับสังคมและร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลอีกด้วย พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเล่าให้เราฟังถึงสิ่งที่ได้จากการลงพื้นที่แล้วนำมาต่อยอดเป็นโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ท่านนายกได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับโครงการเฉลิมพระเกียรติที่เกี่ยวข้องกับป่าไปแล้วเนี่ยนะคะซึ่งป่าก็เชื่อมโยงกับเรื่องของน้ำ
ครับ
สำหรับในประเทศไทยอะค่ะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันก็จะมีลักษณะของไม่น้ำท่วม
ครับ
ก็น้ำแล้งทีนี้เวลาที่เราจะยกระดับเพื่อการแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำอะค่ะรัฐบาลมีเป้าหมายอย่างไรแล้วก็ทำโครงการเฉลิมพระเกียรติอะไรบ้างคะ
ครับ ครับอันนี้ก็มีหลายหลายๆมิตินะครับที่ เมื่อกี้คุณนุ่นบอกมาเรื่องของไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่รัฐบาลทุกๆรัฐบาลเลยก็ว่าได้ให้ความสำคัญ นะครับรัฐบาลนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรรัฐบาลอื่นนะครับเราไม่ได้โฟกัสแค่การสร้างสาธารณูปโภคใหญ่ๆอย่างเช่นสนามบินหรือแลนด์บริดจ์เราไม่ได้ดูอย่างนั้นอย่างเดียว เรื่องเรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยมันจะเป็นการที่มีผลกระทบในเชิงบวกหรือลบถ้าไม่ทำเนี่ยกับพี่น้องประชาชนหลายสิบล้านคนเพราะเราพึ่งเรื่องการเกษตรค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเกิดเราดูแลให้ดีเนี่ยเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยผมเชื่อผลผลิต แล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยจะมีอย่างมโหฬาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับรวมทั้งเรื่องของการบริโภค อุปโภคน้ำด้วยเหมือนกันนะครับโครงการแรกเลยที่เราทำคือเรื่องของน้ำบาดาล นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำอยู่เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าน้ำบาดาลเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่ เราต้องพึ่งค่อนข้างจะเยอะนะผมลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่ลำพูนเองเราก็ไปทำเรื่องน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลเองก็ไม่ใช่แค่ขุดเจาะอย่างเดียว นะครับเรื่องของการที่ต้องมีสายส่งก็เป็นเรื่องสำคัญ บางแห่งที่ทำมาเนี่ยทำมาหลายปีแล้วแต่สายส่งยังไม่มีเนี่ยนะครับทาง ท่านราชเลขาธิการประจำพระองค์ท่านก็ก็ได้บอกมาว่ามันยังขาดงบประมาณบางส่วน เราลงทุนเจาะน้ำบาดาลเป็นหลายสิบเรือนเป็นร้อยล้านแค่สิบเก้าล้านเนี่ยก็ cover ได้ สามสี่ หมู่บ้าน นะครับทำให้มีสายส่งไปที่โรงพยาบาลได้ทำที่โรงเรียนได้นะครับทำตรงนี้ก็ทำคุณประโยชน์ให้มโหฬารให้กับพี่น้องประชาชนน้ำบาดาลก็เป็นแหล่งน้ำหนึ่งที่เราทำอยู่เกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ซึ่งนั่นก็คือโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เจ็ดสิบสอง แห่ง ในโครงการนี้เป็นโครงการของการจัดหา แต่ว่าเราก็ควบคู่ไปกับการพัฒนา เพราะฉะนั้นจึงมีโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน
ครับ
ตรงนี้อยากให้ท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ประเทศไทยนี่เราก็โชคดีว่าเรามีแม่น้ำใหญ่ๆอยู่เยอะนะครับเป็นสายเลือดที่สามารถไปหล่อเลี้ยงให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับในแล้วก็ประชาชนคนไทยหลายๆคนก็ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของการมีแม่น้ำอุปโภคบริโภคหรือว่าเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเองก็ตามที นะครับแต่ว่าเรื่องของสายน้ำเองเนี่ยหลายๆสายน้ำก็มีการตื้นเขินต้องมีการขุดลอกใหม่นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของขยะหรือว่าตะกอนที่สะสมมาทำให้ไหลอาจจะไหลไม่ดีอาจจะไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีนะครับทำให้เกิดการตื้นเขินได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นนโยบายหลักอันหนึ่งของเราที่เราพยายามที่จะพัฒนาแก้ไขปรับปรุงสายน้ำทั้งเจ็ดสิบสองสายน้ำนี้นะครับ
อืมจัดหาแล้วก็พัฒนาแล้วเราก็เห็นเนี่ยนะคะว่าในระดับสายตาเนี่ยค่ะที่ประชาชนสัมผัสได้เลยเราเห็นว่าน้ำใสขึ้นคลองสวยขึ้น
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยนะคะเราเห็นว่าทัศนียภาพที่มันมีความสวยขึ้นแบบนี้ก็มาจากโครงการเฉลิมพระเกียรติอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือโครงการสิบคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข
อืม ใช่ครับ ครับ ในมิตินี้เนี่ยนะครับคลองหลายๆคลองที่ ผมไปดูมานะครับกับท่านราชเลขาธิการว่าจะเป็นคลองเปรมประชากรเองก็ตามทีเนี่ย ที่แล่นไปทางทิศเหนือของกรุงเทพเนี่ยก็ไปดูมาว่ามีการลอกคลองเก็บขยะ นะครับเราอย่างว่ายิ่งพื้นที่ที่อยู่ชุมชนที่อยู่ริมคลองเนี่ย เราก็มีการพัฒนา แล้วก็จัดที่อยู่อาศัยให้เป็นสัดเป็นส่วน ทำให้มีที่เดินได้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนอยู่อย่างมีความสุขด้วย นะครับเพราะว่าเรายิ่งถ้าเกิดเข้ามาในตัวเมืองจริงๆเนี่ยไม่ว่าเป็นคลององอ่างหรือบริเวณกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ถ้าเกิดวันนี้ไปดูถ้าถ้า ลองไปดูวันนี้เนี่ยจะแปลกใจมากเพราะว่าเขาคลองในใสมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมีปลา นะครับซึ่งทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทราบมาอยู่สมัยก่อนเนี่ยเรา ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นกรุงเทพเนี่ยเราเป็นเวนิส ของตะวันออกก็ว่าได้ใช่ไหมครับแต่ว่าภาพลักษณ์ ในช่วงหลังเนี่ยก่อนที่จะมีการพระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริมาให้ดูแลเรื่องคลองน้ำใสเนี่ย มันก็มีความขุ่นมันมีความมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาเนี่ยแต่การที่เราลงไปทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถทำให้คลองใสขึ้นมานะครับชีวิตความอยู่พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมคลองไม่ใช่แค่ชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นมีมีสภาวะอากาศที่ดีขึ้นอย่างเดียวเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
อืม
ครับอย่างแถวคลองโอ่งอ่างนี่มีร้านอาหารอินเดียมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่หลายๆร้านเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ค่ะ เวลาที่เรามีการจัดระเบียบ การจัดระเบียบที่ต้องไปพร้อมๆกับวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนนะคะ ก็จะมีการยึดโยงกับเรื่องของอดีต และเขาอาจจะมีความเคยชิน เวลาที่ภาครัฐนะคะ จะเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือจัดระเบียบให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น สื่อตรงกลางตรงนี้ค่ะ ที่จะก่อให้เกิดการเข้าใจที่ตรงกันในระยะแรกอะค่ะ
อืม
รัฐบาลทำยังไงคะ
โอ้ต้องมีการพูดคุยครับเพราะว่าบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะเพราะว่าการที่เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่ริมคลองอยู่แล้วนะครับการที่เราไปขอให้เขาขยับขยายย้ายที่อยู่บ้างถึงแม้จะมีปัจจัยของเงินเข้ามาช่วยเหลือเขาก็ตามทีเนี่ยก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราจะไปสั่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปพูดคุยให้ทราบว่าถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันเราทำด้วยกันดีๆเนี่ยเราทุกๆครัวเรือนร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่บริเวณนั้นให้เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่พวกเราทุกคนที่ดีขึ้นมีรายได้เสริมที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ปัญหาหรือว่าการจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอะค่ะสำหรับในประเทศไทยเราพูดเรื่องนี้กันอย่างนานมากนะคะ หลายรัฐบาลเองก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ ปัญหาหลักใจความสำคัญค่ะที่บางจุดบางอย่างเนี่ยยังไม่สามารถแก้ไขได้ในเชิงลึกอะค่ะมันอยู่ตรงไหน และในส่วนของรัฐบาลเองอะค่ะเราคิดว่าหมุดหมายสำคัญที่จะทำให้แก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหนคะ
ผมคิดว่าหัวใจสำคัญที่สุดจริงๆก็คือต้องเป็นความเข้าใจของพี่น้องประชาชนทุกคน เพราะเราเพราะเราทุกคนเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกัน นะครับทำความเข้าใจกับเรื่องของวิถีชีวิตในการดำรงชีวิต นะครับเรื่องง่ายๆอย่างเช่นเรื่องของการทิ้งขยะ นะครับต่างๆเหล่านี้ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะเพราะเราเวลาเราไปบางประเทศอย่างเงี้ยที่อย่างมหานครเจนีวามีเลคเจนีวาอย่างเงี้ยใสแจ๋วเลยนะครับเราเองเราก็อยากให้คูคลองของเราเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับซึ่งเราไปดูแล้วเนี่ยระยะหลังเนี่ย คูคลองเราก็มีความรู้สึกว่าขยะมันก็น้อยลงไปหนึ่งเนี่ยเรามีบริษัทจัดจัดเก็บที่ดีขึ้น มีเทคโนโลยีมาช่วย นะครับอย่างเช่นทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ไป หาอุปกรณ์มานะครับว่าการที่คูคลองเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นมากเนี่ยถ้าเกิดจะไปลอกดินขึ้นมาเนี่ยตลิ่งก็จะทรุดได้แต่ปัจจุบันเนี่ยไปเอาเครื่องมาจากบริษัทสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยดูดดูดแต่หน้าดินที่มี แก๊สไข่เน่าเยอะที่ส่งกลิ่นไม่ดีเนี่ยดูดจากหน้าดินแล้วบำบัดน้ำเข้ากระบวนการบำบัดน้ำ แยกขยะออกจากดินขยะก็พวกเศษพลาสติกทั้งหลายดินก็เข้ากระบวนการบำบัดเสร็จแล้วดินเหล่านั้นก็ทำเป็นปุ๋ยแล้วน้ำก็กลับคืนสู่แม่น้ำได้กลับคืนคลองนั้นๆได้ตรงนี้เนี่ยเขาเข้าใจว่า ต่อหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย ใช้เวลาประมาณสองเดือนในการที่ทำให้น้ำบริเวณนั้นใสเข้ามาพอประมาณได้ทำให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างดีขึ้น
หลักก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
นะครับ ครับ ครับ ครับ
การน้อมนำแนวพระราชดำริน้ำคือชีวิตมาปรับใช้ นอกจากจะเป็นการลดปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขาดแคลนทรัพยากรแล้ว ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งด้วย ช่วงหน้ากลับมาคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีถึงการลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนกับโครงการในหมวดคนค่ะ
คนจะมีชีวิตที่ดีได้ก็ต้องมีพื้นฐานชีวิตที่ดี อย่างที่รัฐบาลได้บอกไปว่าเราเองก็ทำโครงการที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในหลากหลายด้านเนี่ยนะคะ ที่ท่านนายกเล่าให้ฟังก็จะมีทั้งป่าทั้งน้ำแต่จริงๆแล้วเวลาที่ท่านนายกได้ลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชนแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างที่ประชาชนเขาสะท้อนให้ท่านนายกได้ทราบค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะ
หนึ่งในหลายๆเรื่องคือเรื่องสาธารณสุข นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเราเราก็มีโครงการไปพัฒนาแล้วก็ไปเติมเต็มในแง่อุปกรณ์อาคารให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการหนึ่งซึ่งอยู่ในโครงการที่เราจะมา ทำให้ในวันมหามงคลนะครับ
นั่นก็คือโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลชัยพัฒน์และก็หน่วยบริการปฐมภูมิเจ็ดสิบสองแห่งด้วยกัน
เจ็ดสิบสองแห่งครับ อย่างเมื่อเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปมาที่สระแก้วนะครับ มีการเพิ่มอุปกรณ์ให้นะครับ มีการต่อเติมอาคารให้ด้วยนะครับ
อืมแต่นอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ยังมีโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้กับโรงเรียนด้วย
ครับอาทิตย์ที่แล้วก็ไปมาโรงเรียนที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เพราะว่าน้ำนี่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆโอกาสเลยคนบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องของตายนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการใช้น้ำดื่มเนี่ยก็สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำน้ำดื่มได้ในโรงเรียนเป็นเรื่องสำคัญ เราก็พยายามที่จะไปทำตรงนี้ให้นะครับทำน้ำให้ใสสามารถอุปโภคบริโภคได้อย่างไม่มีพิษนะครับ
ที่ดินทำกินล่ะคะยังคงเป็นปัญหาที่มากน้อยขนาดไหนคะท่าน
เป็นปัญหามากครับ เป็นปัญหามาก เพราะว่าสิ่งที่ทำกินเองที่ดินเนี่ยก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เป็นต้นทุนในการหากระแสเงินสดก็ได้ ในการเลี้ยงชีพก็ได้นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับกองทัพไทยในการที่จะมอบที่ดิน เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยผมจะคิกออฟเข้าใจว่าเร็วๆนี้ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
นั่นก็คือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย
ครับ
ก็จะประกอบไปด้วยหลากหลายมิติเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับ
แต่การดูแลคนในแต่ละกลุ่มรัฐบาลเองก็พยายามที่จะดูแลให้ครบทุกกลุ่มแต่กลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยนะคะมองเห็นถึงความสำคัญนั่นก็คือกลุ่มคนพิการจึงได้มีโครงการเฉลิมพระเกียรติที่เป็นโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ
ครับ
เจ็ดหมื่นสองพันชุด
ครับ ครับเมื่อกี้นี้นอกเหนือจากการมอบที่ดินแล้วเราก็ดูแลและซ่อมแซมบ้านด้วยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็การอุปกรณ์เนี่ยเราก็มี เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเนี่ยก็มีรถจากกระทรวงพัฒนาสังคมที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการปล่อยรถออกไปให้อุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ชีวิตยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่พิการหรือติดเตียงหรือมีความทุพพลภาพในบางมิติเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ
ในด้านของการแพทย์การสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งในมิติของการให้ที่ว่าให้ชีวิตเนี่ยนะคะยังมีโครงการที่เป็นโครงการบริจาคโลหิต สิบล้านซีซี
ครับสิบล้านซีซีนี่ก็เป็นเรื่องของการบริจาคโลหิตเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกๆวันนี้ก็มีคนที่มีความต้องการโลหิตอยู่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราจะต้องมาให้เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญแล้วมีการรณรงค์ทั้งเอกชนทั้งหน่วยงานภาครัฐให้มีการบริจาคโลหิตตรงนี้
ค่ะซึ่งตรงนี้เราก็เปิดให้มีการบริจาคโลหิตเนี่ยไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยแต่จริงๆเรื่องของการบริจาคโลหิตเนี่ยคือเราก็ทำได้ตลอดนะแต่ถ้าเกิด
สิ้นปีนี้ใช่ครับ ทำได้ตลอดใช่ครับ
โครงการเฉลิมพระเกียรตินี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเราทำทั่วประเทศและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดประชาชนท่านใดที่สนใจอยากเป็นผู้ให้แบบนี้ก็สามารถไปบริจาคโลหิตได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งทั่วประเทศได้เลยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ หรือที่สภากาชาดไทยด้วย
ค่ะ
ครับ
หลายๆโครงการที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติเอ่ยหรือแม้กระทั่งโครงการอื่นๆเลย ในส่วนของรัฐบาลเองอะค่ะถ้าเกิดว่าในภาคของประชาชนภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆเราเปิดมากขนาดไหนคะ
ก็เปิดมากแล้วก็อยากให้มีส่วนร่วมด้วยนะครับการที่พี่น้องประชาชนห้างร้านเอกชนต่างๆนี่มีส่วนร่วม ใน หลายๆสิบโครงการที่เราพูดถึงเนี่ยหรือว่าอาจจะมีโครงการย่อยๆอีกก็ห้าร้อยกว่าโครงการเนี่ยเราก็อยากให้เชิญชวนให้ทุกท่านมีส่วนร่วมเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ครับ
ผลจากโครงการเฉลิมพระเกียรติไม่ว่าจะเป็นทางด้านของป่าของน้ำของคนก็ตามแต่เนี่ยนะคะผลที่เกิดขึ้นในภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ
ผมว่า มาถึงเวลานี้นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมีการร่วมกันเข้ามามีส่วนร่วมจากทุกๆหน่วยงาน จากทุกๆภาคส่วนอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจเอกชนต่างๆนะครับก็ทำให้ผู้ที่ด้อยโอกาสเนี่ยสามารถยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองขึ้นมาได้
และมองไปในอนาคต โครงการเฉลิมพระเกียรติหรือแม้กระทั่งโครงการอื่นๆนะคะรัฐบาลมีมุมมองหรือว่าวางเป้าหมายอะไรที่จะเป็นการพัฒนาอีกต่อเนื่องไหมคะ
ครับตรงนี้เนี่ยครับอย่างสิบโครงการหลักเนี่ยก็จะก็จะดำเนินอย่างต่อเนื่องไปถึงไปจนถึงปลายปี นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในวาระอื่นๆในมิติอื่นๆเนี่ยรัฐบาลก็ยังช่วยสนับสนุนเรื่องน้ำเรื่องเรื่องป่าและเรื่องคนต่อไป
ณวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเอง ได้ศึกษาได้เห็นได้ลงพื้นที่ได้เห็นโครงการพระราชดำริได้เห็นสิ่งที่พระองค์ได้พระราชทานทรงสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดมีพระบรมราโชบายต่างๆมากมายเลยค่ะทีนี้หลักการทรงงานของพระองค์กับหลักการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีในส่วนตัวของท่านนายกเองเนี่ยนะคะได้น้อมนำหลักการทรงงานมาใช้กับการทำงานของตัวเองยังไงบ้างคะ
ผมเชื่อว่าการที่พระองค์ท่านทรงทรงงานอย่างหนักเนี่ยท่านไม่ได้ อยู่ในที่อยู่ที่ท่านอยู่ในวังอย่างเดียวท่านลงพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะ ท่านมีการลงรายละเอียดของแต่ละโครงการด้วยพระองค์ท่านเองนะครับทางเราเองเราก็มีการศึกษา แล้วก็ติดตามตามโครงการพระราชดำริต่างๆที่เวลาผมลงไปต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ได้มีการเข้าถึงแล้วก็มีการเข้าใจถึงปัญหาต่างๆที่พระองค์ท่านพยายามจะทำเนี่ยรัฐบาลเองก็มีหน้าที่ที่จะขับเคลื่อน หน่วยงานต่างๆที่อยู่ภายใต้รัฐบาลรัฐวิสาหกิจก็มีส่วนร่วมเยอะ นะภาคเอกชนเราพยายามเชื้อเชิญเข้ามาที่มีส่วนร่วมในการที่จะต่อยอดในการทำโครงการพระราชดำริต่างๆครับ
การแก้ไขปัญหาผ่านการจัดทำโครงการต่างๆของรัฐบาลไม่ใช่เพียงแต่ทำให้ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนหมดสิ้นนะคะแต่ยังเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุขมาปรับใช้เพื่อให้เกิดผลต่อพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล มีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนให้โครงการทุกโครงการดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันแสดงพลังความจงรักภักดี และความสามัคคีของปวงชนชาวไทย